นี่ครับผมใส่ชุดนี้นะ ผมใส่ เนี่ยทั้งชุดแหละ กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่ไม่บีเคเค Bigbike อีกครั้งครับ ตอนนี้ ผมอยู่แถวสำโรงอะ เดี๋ยวไปใส่คาร์บอนกันก่อนเห็นไหมเงาสะท้อนล้อสีเขียวมาแล้ว ผมได้ล้อสีเขียวแล้ว ปั๊มนี้คาเท็กซ์แต่ว่าไม่มีเบนซินนะไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปหาเบนซินเติม ไปใส่คาร์บอน คาร์บอนท้ายตรงนี้ครับเดี๋ยว ตรงนี้ ชุดนี้ โคนก็นี่นี่ทั้งชุดเลย วัดด่านสำโรงยี่สิบสี่ตรงข้ามนะ ลุยครับ อุ้ย ลื่นเมื่อกี้ ตูดปัดเลย <laughs> ใจหายแวบ พื้นเขาขัดมันนะพื้นมันเป็นพื้นมันไงในปั๊มเมื่อกี้ วัดด่าน เอ้ย ไม่ใช่วัดด่าน ด่าน ด่านสำโรงยี่สิบสี่ เฮ้ย หรือว่าวัดด่านวะ มันที่เดียวกันปะวะ ด่านสำโรงกับวัดด่านเนี่ย งานมาละ เฮ้ย ซอยยี่สิบสองแล้วอะ เขาบอกว่าตรงข้ามซอยยี่สิบสี่ครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เข้าซอยนี้ก่อน ตั้งหลักก่อน โอเค ขอโทรก่อนครับผม
รอครับ
ฮัลโหลครับ ผม ผมอยู่ตรงข้ามร้านหน่อยเบาะแล้วครับ
เข้ามาในตลาดเลยพี่
ครับ ใช่ครับ อ๋อ โอเค ผมผม
ตลาดที่แม็กจอดอยู่พี่เห็นว่าข้างในเลย
อ๋อ ข้างในเลยนะครับ ได้ครับ
ครับเข้ามากันสุดเลยพี่อยู่ขวามือครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ มาไปแล้วครับ
ครับ
ครับ เฮ้ย มีเหมือนแบบ เหมือนพนักงานนะครับ ที่ร้านเขา มาเห็นพอดี เห็นผมพอดี เขาก็เลยมาทักว่า เฮ้ย พี่ใส่คาร์บอนป่ะครับ เขาบอก นี่ถึงแล้ว โอเคขอบคุณครับ ครับผม โอ้โห เข้าในเลยครับ เจ๋โอ้โห เยอะแยะมากมาย มาครับทุกคนลุยกัน นี่พี่ช่างมาแล้วกำลังเริ่มรื้อแล้วครับดูว่าจะเป็นยังไงโหแต่ร้านนี้นี่เขารับทำคาร์บอนเยอะมากครับผมเห็นชุดคาร์บอนกองเต็มเลยติดต่อได้เลยนะครับ MT Carbon ครับโหโคตรเด็ด ทำทุกอย่าง ทำคาร์บอนรับทำคาร์บอนทุกชิ้นครับ เดี๋ยวมาดูรถผมดีกว่าครับ นี่ พี่กำลังเริ่มรื้อแล้ว เรียบร้อยครับทุกคน ดูสิ โคตรเงา นี่ครับผมใส่ชุดนี้นะ ผมใส่ เนี่ยทั้งชุดแหละดูดิ พี่เขาแถมแถมครอบแฮนด์ตรงนี้ให้ผมด้วยนะ เนี่ยชุดเนี้ยอันเนี้ย มูลค่าห้าร้อยบาท นี่ครับร้านนี้เลย MT Carbon ตรงข้ามกับ ซอยด่านสำโรงยี่สิบสี่ครับไหนเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจเขาไว้ให้นะทุกคน เผื่อใครสนใจมาได้เลยครับนี่ผมใส่แค่นี้ได้ของแถมแล้วอะ ถ้าผมใส่ทั้งคันนี่จะได้แค่ไหน เดี๋ยวผมจะให้พี่เจ้าของร้านเขา ฝากร้านนิดนึง ว่าอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับผมตีนะครับ เอ็ม ที Carbon นะครับ เอ่อเป็นเจ้าของร้าน เอ็ม ที Carbon ครับร้านตั้งอยู่ที่เอ่อตรงข้ามซอยวัดด่านสำโรง ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ เอ่อรับทำคาร์บอนชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อ เอ่อร้านเอ่อทำส่งร้านอะไรทำรับงานหน้าร้านนะครับ งานรถประกวดนะครับ รับหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เข้ามาคุยกันได้ครับ ราคาเป็นกันเอง ถูกใจผมลดให้นะครับ ถ้ามาจากช่องนี้นะครับ ผมบอกว่านะครับ มีส่วนลดแน่นอนครับ ทักมาหาผมได้เลยในเพจก็ได้นะครับ หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ครับ สี่ศูนย์สี่ หกเจ็ดหกเจ็ด นะครับ เจอกันแน่นอนครับผมสวัสดีครับ
อ่าครับทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมครับมาจากช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike มีราคาพิเศษนะครับสำหรับ พี่ตีจัดให้เลยครับ เอ็ม ที Carbon จัดไปครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับ สวัสดีครับ